จังหวัดเลยกันนะครับผมเพิ่นกาได้มอบหนังสือให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินสาธารณะที่มีการบุกรุกนะครับเพื่อกำจัดความยากจนและเป็นการพัฒนาชนบทครับ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับนายทวีเสริมภักดีกุลนะครับเพิ่นก็เป็นประธานพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อตามโครงการบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณประโยชน์ที่มีการบุกรุกเพื่อกำจัดความยากจนนะครับโดยภายในงานนี้ก็มีนางวราพรเสริมภักดีกุลนะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยพร้อมทางนายธวัชชัย บุญแก้ววันนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดเลยและเจ้าหน้าที่ที่สาขาของเพิ่นนำพร้อมด้วย นางสาววณิชการดวงศรีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลปากปวนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมพิธีในเทื่อนี้นำครับขณะที่รัฐบาลเพิ่นก็มีนโยบายเร่งด่วนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศสามปัญหานั่นก็คือปัญหาความยากจนปัญหายาเสพติดและปัญหาทุจริตประพฤติมิชอบนั่นเองนะครับซึ่งที่ประชุมเพิ่นก็ได้เห็นชอบกับข้อเสนอของคณะกรรมการอำนวยการและกำกับนโยบายการบริหารการจัดการการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนที่ให้ที่ดินของรัฐมากใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อมากระทรวงมหาดไทยก็ได้เห็นชอบ ให้กรมที่ดินนำที่ดินสาธารณประโยชน์ประเภทที่ทำเลเลี้ยงสัตว์และที่ป่าช้าสาธารณประโยชน์ นะครับที่ประชาชนเลิกใช้ประโยชน์ร่วมกันและมีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงแล้วเพื่อนำไปดำเนินการตามนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนซึ่งทางคณะกรรมการเพิ่นกับพิจารณาเพื่ออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐจังหวัดเลยนะครับก็มีมติออกหนังสืออนุญาตฉบับใหม่ให้กับทายาทโดยธรรมของผู้รับอนุญาตที่ถึงแก่กรรมแล้วซึ่งได้แจ้งความประสงค์ขอใช้ประโยชน์ในที่ดินจำนวนสามสิบสองไร่สามสิบห้าแปลงและผู้ครอบครองใหม่อีกหนึ่งไร่ดังนี้ครับแปลงป่าเลาหลวงสาธารณประโยชน์แปลงหนึ่งหมู่ที่สามตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจำนวนสิบเอ็ดไร่สิบสองแปลง สำหรับแปลงป่าเลาหลวงสาธารณประโยชน์แปลงที่สองหมู่ที่สามตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจำนวนเก้าไร่สิบเอ็ดแปลงนะครับแปลง สนามหญ้าบ้านไร่ท่ามสาธารณประโยชน์ตำบลหน้าอ่านอำเภอเมืองจังหวัดเลยจำนวนแปดไร่แปดแปลงนะครับพร้อมทั้งแปลงที่ทำเลเลี้ยงสัตว์บ้านแหล่งควายสาธารณประโยชน์ตำบลหน้าอ่านอำเภอเมืองจังหวัดเลยจำนวนสองไร่สองแปลงแปลงชายตะลิงน้ำเลยหลังตลาดเศร้าเทศบาลเมืองเลยตำบลกุดป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยจำนวนสองไร่สองแปลงและออกหนังสืออนุญาตให้ผู้ครอบครองที่ดินไร่ใหม่อีกหนึ่งไร่หนึ่งแปลงนะครับ